สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนเลยมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะครับคุณครูเฉลิมเกียรติรุ่งโรจน์หรือว่าคุณครูเอกนั่นเองนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์นะครับวันนี้เนี่ยนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณครู มีนิทานมาให้ฟังหนึ่งเรื่องมาให้ดูนะครับเริ่มกันเลยดีกว่า
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมู3ตัวอาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านหลังเล็ก ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกจากบ้านไปและเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง
หมูสามตัว
แม่หมูจึงเรียกลูกหมูทั้ง3ตัวมาใกล้ๆ ลูกๆที่รัก ได้เวลาที่พวกหนูจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้างแล้ว จงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะนะ แต่อย่าลืมล่ะ ไม่ว่าพวกหนูจะทำอะไร จงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นี่คือวิธีเดียวที่ดีที่สุดในการอยู่รอด
ทำให้ดีที่สุดนะ
ทั้งรู้สึกเศร้าน้อยๆ และตื่นเต้นหน่อยๆ ลูกหมู3ตัวก็บอกลาแม่หมู และออกเดินทาง หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง พวกเขาเจอพื้นที่ที่ที่เขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้
อ่า
ลูกหมูตัวสุดท้องมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านด้วยฟางให้ได้ เขาคิดว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดสำหรับการสร้างบ้าน เขาจะได้มีเวลาเหลือมากมายไปเล่นสนุก
โอ้แสดงว่าคนเนี้ยตัวเล็กเนี่ยห่วงเล่นมากเลย
เจ้าตัวเล็กสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยในวันเดียว เขาตะโกนหาลูกหมูตัวอื่นๆ
นี่ทุกคน ฉันเสร็จแล้วนะ
ลูกหมูตัวโตจึงมาดูบ้าน
โอเค แต่บ้านหลังนี้มันไม่มั่นคงเอาซะเลย นายจะป้องกันตัวเองจากหมาป่ายังไงล่ะ
ลูกหมูตัวสุดท้องไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของพี่ชาย
อืม
ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ได้ อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
เออไม่ฟังคำอื่นไม่ฟังความคนอื่นเลยนะ
ลูกหมูตัวกลางตัดสินใจสร้างบ้านจากไม้ เขาเก็บกิ่งไม้มาจากในป่าเพื่อสร้างบ้านไม้หลังเล็กๆ บ้านเขาใช้เวลาสร้างทั้งหมด3วัน บ้านหลังนี้ดูมั่นคงมากกว่าบ้านที่ทำจากฟางนิดหน่อย ลูกหมูตัวโตเดินมาหาเขา
น้องชายที่รัก นายทำได้ดีมาก แต่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยนะ บ้านหลังนี้จะป้องกันเจ้าจากหมาป่าได้เหรอ
ลูกหมูตัวกลางตอบ
ไม่ต้องห่วง บ้านนี้ปลอดภัยมาก โอเค อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ในระหว่างที่ลูกหมู2ตัวกำลังมีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหม่ ลูกหมูตัวโตก็ทำงานตลอดเวลา เพราะเขาสร้างบ้านจากอิฐและหิน ลูกหมูตัวอื่นคิดว่าความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์ พวกเขาจึงเล่นสนุกฆ่าเวลาไปวันๆ
นายจะทำให้ยุ่งอย่างนี้ทำไม ในเมื่อนายสามารถทำเสร็จเร็วแบบเราได้ จะกลัวอะไรขนาดนั้น
ลูกหมูตัวโตไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น เขาทำงานเป็นเวลา1 อาทิตย์ และสร้างบ้านที่ทำจากอิฐและหินได้สำเร็จ วันต่อมา หมาป่าผู้หิวโหยก็เข้ามาใกล้ๆบ้านพวกเขา ก่อนอื่นเขามายืนหน้าบ้านที่ทำจากฟาง ลูกหมูตัวสุดท้องกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านฟางของตัวเอง หมาป่าเคาะประตูเรียก
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกทำอะไรฉันไม่ได้ บ้านฉันแข็งแรงพอ
หมาป่าจึงขู่คำรามและพ่นลมใส่บ้าน แต่ลูกหมูตัวน้อยก็หนีไปได้ด้วยความยากลำบาก และเขาวิ่งไปยังบ้านพี่ชายที่ทำมาจากกิ่งไม้ เขาเคาะประตู เมื่อลูกหมูตัวกลางเปิดประตู ลูกหมูตัวสุดท้องก็ถลาเข้าไปข้างใน
เร็วเข้าปิดประตู เดี๋ยวหมาป่าเข้ามาได้ ไม่ต้องห่วงหรอก มันทำอะไรในนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
สักพักหนึ่งหมาป่าก็มาที่บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองและตะโกนเข้าไปข้างใน
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้นฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกพังบ้านฉันไม่ได้หรอก
หมาป่าจึงขู่คำรามและพังบ้านกระจุย ลูกหมูทั้งสองวิ่งไปที่บ้านของหมูตัวที่สามโดยที่แทบจะหนีจากหมาป่าไม่รอด
พี่ครับหมาป่ากำลังมาทางนี้เราจะทำยังไงดี
หมูตัวโตตอบด้วยความมั่นใจ
ไม่ต้องห่วงหมาป่าเข้ามาไม่ได้หรอก
อุ้ยล็อกก่อน
สักพักหนึ่งหมาป่าผู้หิวโหยก็มาถึงบ้านหมูตัวที่สามที่ทำมาจากอิฐและหินและตะโกนใส่ลูกหมูทั้งสามตัว
มาแล้ว
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย อย่าคิดแม้แต่จะลองเจ้าหมาป่าวายร้ายแกเข้ามาไม่ได้หรอก
อืม
หมาป่าโกรธมาก
โอ้
เขาคำรามใส่บ้าน แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เขาทำลายบ้านหลังนี้ไม่ได้ เขาพยายามแล้วพยายามอีกแต่ก็ไม่สามารถขยับอิฐได้สักก้อนเดียว จนในที่สุด
แข็งแรงมากเลย
ด้วยความเหนื่อยล้าหมาป่าตัดสินใจลองอีกวิธีหนึ่ง เขาเห็นปล่องไฟบนหลังคา
โอ้
และเริ่มปีนขึ้น เมื่อรู้ว่าเจ้าหมาป่ากำลังปีนขึ้นหลังคาและจะลงมาทางปล่องไฟ ลูกหมูรีบจุดไฟในเตาผิง ใต้ปล่องไฟ และวางถังน้ำใบใหญ่ไว้บนไม้ หมาป่าปีนขึ้นปล่องไฟและรีบโยนตัวลงมา
ไปแล
เขาตกลง้ไปในถังน้ำเดือดทันที
ว ตุ้ม
ช่วยด้วยฉันโดนเผา ช่วยฉันที ช่วยด้วย
เมื่อปลอดภัยจากหมาป่าในที่สุด
ช่วยไหมช่วยหมาป่าไหม
ลูกหมูก็กอดกันอย่างมีความสุข ลูกหมูสามตัวไปที่บ้านแม่หมูในวันต่อมาเพื่อเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกหมูตัวเล็กมาใกล้ๆแม่
แม่พูดถูกไม่ว่าเราจะทำอะไรในโลกนี้เราต้องทำให้ดีที่สุด
ใช
ถ้าเราตั้ง่ใจทำสิ่งใดจริงๆมันก็จะสำเร็จ
ต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุด
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ลูกหมูสองตัวก็ไม่เคยขี้เกียจอีกเลย พวกเขาทำงานหนักเหมือนพี่ของเขา และใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุข
มีความสุขแล้วนะครับอ้าว จบไปนะครับสำหรับนิทานนะครับเรื่องลูกหมู3ตัวนะครับก็สรุปได้ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณครูเลย วันนี้เนี่ยนะคุณครูจะมาทบทวนงานเก่าคุณครูไม่มีงานใหม่แล้วหมดแล้วนะครับก็ไม่ให้นักเรียนทำงานใหม่แล้วเพราะว่า ใกล้และใกล้จะปิดเทอมใกล้จะสอบแล้วนะครับ คุณครูอยากจะให้นักเรียนบางคนนะครับที่ยัง ทำงานไม่ครบนะครับต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานมีความอดทนนะครับเหมือนลูกหมูที่สร้างบ้านด้วยอิฐไงเป็นไงปลอดภัยแข็งแรงแล้วก็ มั่นคงด้วยนะครับทีนี้คุณครูจะวันนี้เนี่ยคุณครูจะมาทบทวนงานนะครับว่าที่ตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ยมีงานอะไรบ้างนะครับและใครที่ ยังไม่ได้ส่งงานชิ้นไหนจะได้จำได้ว่า เรายังขาดงานชิ้นนี้นะครับคุณครูจะแปะลิงก์นะครับแปะลิงก์งานแต่ละชิ้นไว้ด้วยนะครับนักเรียนก็ไปเปิดดูนะครับเปิดดูแล้วก็ สร้างชิ้นงานของตนเองในงานนั้นๆที่ยังไม่ได้ทำนะครับเพื่อที่จะได้มีคะแนนด้วยนะครับงานชิ้นที่1เนี่ยคุณครูให้นักเรียนเนี่ยนะครับวาดภาพบ้านนะครับหนึ่งหลังเองง่ายๆมากเลยนะครับ ผ่านไปงานชิ้นที่2เนี่ยนะคุณครูให้นักเรียนวาด แมลง4ชนิดนะครับแมลง4ชนิดอย่างนี้นะครับก็จะมีวิธีการต่างๆนะครับในวิดีโอการสอนนะครับนักเรียน คนไหนยังไม่ได้วาดก็ไปเปิดวาดนะครับไปเปิดดูแล้วก็ฝึกวาดตามนะครับงานชิ้นที่3เนี่ยนะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยนะครับวาดภาพโดยเริ่มจากรูปวงกลมนะครับ8ชนิดอย่างนี้ก็มีคลิปวิดีโอการสอนการวาดเหมือนกันนะครับนักเรียนก็ไปเปิดดูนะครับไปเปิดดูแล้วก็ฝึกวาดแล้วก็ส่งคุณครูนะครับส่งคุณครูด้วย งานชิ้นที่4นะครับคุณครูอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนะครับลักษณะของเส้นต่างๆนะครับลักษณะของเส้นต่างๆมีหลากหลายแบบเส้นตรงแนวตั้งเส้นตรงแนวนอนเส้นตรงแนวเฉียงแล้วก็เส้นหยักเส้นประเส้นขดนะครับแล้วก็เส้นโค้งแบบกระจายนะครับเส้นลูกคลื่นนะครับแล้วก็เส้นที่ไร้ทิศทางนั่นเองนะครับก็แปะลิงก์ไว้เหมือนกันนะครับไปเปิดดูได้ใครยังไม่ทำงานชิ้นไหนนะครับ งานชิ้นที่ 5 อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง รูปร่างธรรมชาตินะครับและรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ยดูความแตกต่างนะครับดูความแตกต่างแยกออกจากกันนะครับสองกลุ่มด้วยกันแบบนี้นะครับ งานชิ้นที่6นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ เทคนิคการฝนสีไม้นะครับจะมี4แบบด้วยกันนะครับนักเรียนก็วาดวงกลมแบบนี้นะครับอันนี้ฝนเป็นเส้นตรงลงมาอันนี้ฝนเป็นเส้นตัดกันอันนี้ฝนเป็นเส้นเฉียงอันนี้ฝนเป็นเส้นขดนะครับ นะครับใช้สีอะไรก็ได้ตามที่เราชอบนะครับสีไม้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ชิ้นที่7นะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพธรรมชาติแล้วคุณครูให้ฝึกการระบายสีธรรมชาตินะครับก็มีรายละเอียดอยู่ในคลิปวิดีโอการสอนนะครับไปดูได้เลย นะครับชิ้นที่8นี่ง่ายมากนะครับวาดภาพช้างนะครับสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยนะครับก็ไปฝึกวาดนะครับในคลิปวิดีโอก็มีการสอนด้วย นะครับ ชิ้นที่9นี่ฝึกเรื่องของการระบายสีแบบไล่น้ำหนักนะครับ ไล่น้ำหนักเนี่ยก็จะมีความอ่อนความเข้มสลับกันนะครับอันนี้คือวิธีการฝึกเป็นตารางแล้วก็นำการฝึกนั้นนะลงมาวาดภาพเป็นต้นไม้นะครับฝึกแล้วก็ฝึกระบายสีแบบไล่น้ำหนักนั่นเองนะครับชิ้นที่9ชิ้นที่10เนี่ยนะคุณครูให้ดูนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าด้วยและนักเรียนเนี่ยก็ วาดภาพตามจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องกระต่ายกับเต่าลงมาในกรอบตรงนี้แล้วให้นักเรียนเนี่ยเขียนว่าข้อดีของเต่าเนี่ยเป็นยังไงข้อเสียเป็นอย่างไรนะครับข้อดีของกระต่ายเป็นอย่างไรข้อเสียของกระต่ายเป็นอย่างไรและคติสอนใจในนิทานมีอย่างไรบ้างนะครับงานชิ้นที่10งานชิ้นที่11เนี่ยนะครับคุณครูให้นักเรียนเนี่ย ถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับการปฏิบัติคำว่าสวัสดีขอบคุณขอโทษนะครับ หลายคนก็ยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาง่ายมากเลยนะครับ แค่ถ่ายวิดีโอแนะนำตัวเองนะครับว่าชื่ออะไรอยู่ห้องอะไรนะครับเลขที่เท่าไหร่แล้วก็บอกคำว่าสวัสดีครับพนมมือยิ้ม ขอบคุณครับ ยิ้ม ขอโทษครับ ยิ้มแค่นั้นเองง่ายมากเลยนะครับ นะครับชิ้นสุดท้ายนะครับให้นักเรียนเนี่ยนะครับถ่ายวิดีโอนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติสมาธิ นะครับปฏิบัติท่าทางประกอบเพลงดังดอกไม้บานนะครับก็มีรายละเอียดอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ มีทั้งหมด12ชิ้นนะครับในงานในเทอมนี้นะครับอาทิตย์นี้ไม่มีงานนะครับเพราะว่าเยอะแล้วนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับเพียงพอแล้วสำหรับ1เทอมของเรานะครับก็ แต่ สำหรับคนที่ทำเสร็จหมดแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวคุณครูจะเช็ครายละเอียดว่าใครทำเสร็จหมดแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็สบายได้เลยนะครับส่วน ไปทำงานของวิชาอื่นๆที่ยังทำไม่เรียบร้อยนะครับ พยายามมีความมุ่งมั่นตั้งใจเหมือนลูกหมูไงลูกหมูที่สร้างบ้านด้วยอิฐเนี่ยนะครับมีความมุ่งมั่นมากมีความตั้งใจมากนะครับก็ ทำงานให้สำเร็จลุล่วงนะครับ อยากสูงต้องเขย่งอยากเก่งต้องขยันนะครับแล้วมาพบกันใหม่นะครับกับคุณครูเอกนะครับในอาทิตย์หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ